ตอนนี้มีรถธรรมดา255หลีกอยู่นะครับ ไม่ทราบว่ามาหลีกกับขบวนอะไรนะครับ น่าจะเป็น172นะอาจจะเป็น172ก็ได้นะครับแป๊บนึง เพราะ32น่าจะไปแล้ว นะครับ32มาหลีกกับ172นะครับ ใช้น่าจะ GEA 45 255หลีกกับขบวนอะไร255 172กับ32กับ172กับอะไร
เนี่ย
อ๋อ นะครับผมถามเจ้าหน้าที่เฉยๆนะครับดีกับขบวนอะไรไม่รู้ น่าจะเป็น172นะครับ รอดูกันนะครับ ดีกับขบวนอะไร255ดีกับขบวนอะไร43อ่ะ อ๋อหลีกปะเนี่ย หลีกปะ43ป่ะ อ๋อ อ๋อ เออยัง ปิดเทอมค่อยไปเที่ยว ปิดเทอมค่อยไปเที่ยว ก็ใกล้จะปิดแล้ว10 มีนา นะครับ255หลีกอยู่นะครับไปดูหมายเลขกันนะครับ น่าจะเป็น4553นะครับ มาแล้ว2มาแล้วครับ172วันนี้ล่าช้าไม่ค่อย นี่ล่าช้าเกือบโหช้าชั่วโมงหนึ่งครับ นะครับนี่ เดี๋ยวไปดักตรงนู้นกันนะครับ172ครับ รอดูครับ43น่าจะหลีกับ172ที่นครชุมนะครับ อาจมีโอกาสล่าช้าก็ได้นะวันนี้ 255วันนี้มาเลยกับรถเร็ว172สุไหงโกลกกรุงเทพนะครับ วันนี้มาถ่าย255ไม่ทันขออภัยด้วยนะครับเพราะผม <laughs> มาไม่ทันจริงๆ นะครับ มาแล้วครับ GEA ครับ172รอดูกันนะครับ มาแล้วครับ GEA คู่กับ GEA นะครับ มาแล้วครับ GEA ครับ4552โอ้
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานี Photharam ที่นี่สถานี Photharam ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำขึ้นและลงให้ถูกต้องครบถ้วนเลยครับ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาทางที่1เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่172รับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุไหงโกลกปลายทางสถานีกรุงเทพครับ
ครับ จอดไว้ครับ นี่ครับ รถเร็ว
สำหรับขบวนรถเร็วขบวนที่172เมื่อออกจากสถานี Photharam ไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านโป่งสถานีนครปฐมสถานีศาลายาเป็นสถานีถัดไปตามลำดับครับ สถานี Photharam ในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางและหวังเป็นอย่างยิ่งในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟจะมีการได้รับใช้ท่านอีกขอบคุณครับ
นะครับ นี่ ครับข้างหลัง ไปแล้ว ครับ สุดยอดนะครับ